สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านเข้าสู่ Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมเราจะอ่านการงานกับการเงินในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการงานการเงินนะคะของชาวมังกรเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูหน้าไพ่ก่อนนะว่าไพ่ที่ได้ทำการสับแล้วก็หยิบรอชาวลัคนาราศีมังกรแล้วนะตรงหน้านี้เป็นการงานนะคะ การเงินเดี๋ยวเราจะหงายกันทีหลังนะ ไพ่การงานได้ไพ่อะไรมาบ้างนะคะ ไพ่ทั้งสิบใบของชาวลัคนาราศีมังกรประกอบไปด้วยไพ่ The Emperor นะคะ Temperance Magician The Fool นะคะ ไพ่สามเหรียญ King ถ้วย สามถ้วย สิบดาบ เด็กถ้วย และจบด้วยไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ โอเคเรามาดูกันว่ารวมๆก่อนนะ ไพ่เนี่ยเขาสะท้อนสถานการณ์ในช่วงเดือนมิถุนายนให้กับชาวลัคนาราศีมังกรยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยชาวมังกรอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะ บางคนเนี่ยมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนก็พยายามในการที่จะหาจุดลงตัว ขออภัยค่ะทุกคนลืมปิดเสียงอีกละ บางคนก็อยู่ในในช่วงเวลาที่หาจุดลงตัว ใช้คำนี้เลยให้กับชีวิตการทำงานนะคะ ไพ่ทั้งสิบใบอะมองว่ามันมีทั้งไพ่ที่มันพูดถึงการเริ่มต้น แล้วก็ไพ่ของการจัดสมดุลอะไรบางอย่างนะคะ ก็ยังมีการเตือนด้วยนะ เตือนถึงการคาดหวังอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกเหนื่อยได้ในช่วงเดือนมิถุนายน ทีนี้เดี๋ยวเราแยก part กันเหมือนเดิมค่ะ มาดูกัน เริ่มจากคนที่ทำงานประจำนะ คิดว่าทุกคนรู้นะว่าตัวเองทำงานประจำหรือว่าอิสระฟรีแลนซ์นะคะ อันนี้เราจะเริ่มจากงานประจำก่อน ใครที่ทำงานประจำนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ เกิดขึ้นได้หลายหลากนะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนหัวหน้าก็ได้ บางคนนะมีการเปลี่ยนหัวหน้า บางคนก็เปลี่ยนบทบาทของตัวเอง เปลี่ยนหน้าที่ของตัวเอง หรือว่าถูกโยกย้ายหน้าที่ให้ไปทำหน้าที่อื่นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ บางคนรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย ไม่ตอบโจทย์นะ ในช่วงเดือนนี้ แต่ถามว่ายังไปต่อได้ไหม ก็ไปต่อได้นะคะ ส่วนตัวมองว่าไพ่ Temperance กับไพ่ King ถ้วย มันให้ความรู้สึกว่าในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องใช้ทักษะในการแบบประนีประนอมนะคะ การพูดคุยกับคนรอบตัวเนี่ย มันต้องแบบว่ามี skill นิดนึง ต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงนะคะ ควบคุมอารมณ์เรานั่นแหละ ถามว่าทำไมเราโมโหง่ายเหรอ ไม่ใช่นะ แต่มองว่าคนที่คุณจะต้อง สื่อสารหรือว่าร่วมงานด้วยในช่วงเดือนนี้เนี่ย หลายๆคนหรือบางคนก็ได้ค่ะ ตัวเขานั่นแหละเป็นคนที่แบบ ไม่ถึงกับ toxic หรอกแต่ว่าพฤติกรรมของเขามันทำให้เราต้องมานั่งสะกดตัวเองเออเราต้องใจเย็นๆนะอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันถึงได้เกิดคำว่าประนีประนอมขึ้นมานะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานสายบริการนะข้าราชการนะคะ งานที่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยจริงๆงานเนี่ยมันยังไปได้นะคะ แต่ไพ่เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะต้องค่อยๆปรับตัวแล้วก็อย่าคาดหวัง ผลของมันว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ความสำเร็จ ได้ขึ้นรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็เอาเป็นว่าใจเย็นๆกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาแล้วก็ พยายามรับมือกับคนรอบตัวนิดนึงนะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ต่อมาค่ะใครที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะไพ่บอกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยใครที่ทำงานในลักษณะที่ใช้ทักษะส่วนตัวนะ ครีเอทีฟขายของออนไลน์ทำคอนเทนต์นะคะเป็น content creator อะไรเงี้ย หรือว่างานฝีมืองานเขียนอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มจากงานของคุณนะคะได้หลายช่องทางนั่นหมายความว่าคุณสามารถเอาตัวเองไปไว้ในหลายๆช่องทางได้อะ พอนึกออกไหมอย่างงานออนไลน์นี่เข้าใจง่ายมากเลยบางคนเนี่ยทุ่มเทกับการขายอยู่ในช่องทางช่องทางเดียว อ่าไลฟ์อยู่ในไลฟ์อยู่แต่ใน TikTok อย่างเงี้ยแต่พอปรากฏว่าคุณลองไปไลฟ์ใน Shopee เนาะ Shopee ก็มีไลฟ์เนาะพี่หมอชอบดูนะทุกคนน่าจะได้ยินเสียงต้นคลิปแล้วนะ ก็ปรากฏว่าขายดีกว่าเฉยเลยเนี่ยมันทำได้นะคะในช่วงเดือนนี้นะแล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย มีโอกาสของการได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา รวมทั้งชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสในการได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ นะคะหรือมีการปรับการเปลี่ยนกลยุทธ์ในการขายก็อย่างที่เมื่อกี้พูดเลยจากที่เราไลฟ์อยู่แต่ในช่องนี้เราเอ้ยเราลองไปไลฟ์สดในใน TikTok ดูบ้างไหมเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มลูกค้าใน TikTok เนี่ยเออไม่ใช่สิใน Shopee ดูบ้างไหมเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มลูกค้าตลาดในนั้นอะไรเงี้ยทำออกมาได้ดีกว่านะคะก็ถือว่า ควรนะควรควรปรับควรเปลี่ยนตรงนี้นะคะในช่วงเดือนมิถุนา คำเตือนของคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์เนี่ย ไพ่เขาแนะนำว่าอย่าโลภค่ะ <laughs> นะอย่าโลภ อย่าลังเลมากจนเกินไปนะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากอยากทำไปหมดเนี่ยมันโลภหรือมัวแต่ลังเลอันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ ความสำเร็จหรือเอ่อเป้าหมายหลักอะค่ะมัน มันไม่ complete ได้ง่ายแล้วกันนะมัวแต่ไปลังเลมัวแต่โลภอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาเป็นว่าให้โฟกัสสิ่งที่มันชัดเจนแล้วก็สิ่งที่รู้ได้ทันทีอันนี้คือโอกาสก็คว้าจุดๆนั้นเนี่ยมาใช้ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวเนาะ อันนี้มองว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสของการได้ขยับขยายเกิดการเจรจาพูดคุยดีลใหม่ๆนะคะหรือว่ามีคนเสนอตัวเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจในกิจการของคุณนะคะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ความงามงานบริการนะคะหรืองานเฉพาะทางอะนะ รวมถึงธุรกิจที่ทำร่วมกันกับเพื่อนฝูงคนรู้จัก อันนี้ยังไปได้ดีอยู่นะคะแต่ยังไงก็อยากจะบอกว่ามันมีไพ่สิบดาบเพราะฉะนั้น ต้องเตือนนิดนึงว่าในช่วงเดือนมิถุนา บางแผนที่คุณวางเอาไว้นะคะชาวลัคนาราศีมังกร อาจต้องตัดใจนะเพราะว่า มันไปต่อไม่ได้เหมือนมันต้องปล่อยอะนะเช่น อันเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยลงทุนเอาไว้แต่มันขายไม่ออกสักทีอย่างเงี้ยอาจจะต้องยอมตัดใจจากมันอย่าไปดันทุรังก็ปรับไปดูตัวใหม่หรือเราขายในราคานี้ขายไม่ออกสักทียอมตัดใจ ปรับราคาก็ได้นะคะคือมันจะต้องกล้าในการปรับนะคะ รวมถึงอ่ะถ้าเป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ก็แน่นอนมันจะมีอะไรอ่ะมีพนักงานมีลูกน้องเนี่ยค่ะ คุณดูให้ดีนะในเดือนนี้มีคนที่ คุณอาจต้องปล่อยไป พนักงานคนนี้เอาไว้ก็ อ่ะให้พูดแบบใจร้ายหน่อยก็คือมันเสียดายเงินเดือนอ่ะเออเขาไม่ได้ทำให้ธุรกิจหรือกิจการของเราเนี่ยมันเดินหน้าได้สร้างปัญหาให้เรามากกว่าสร้าง ผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณก็ต้องพิจารณาต้องกล้าบางคนเหมือนใจดีไงเอออยากให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันกระทบ กับธุรกิจกับกิจการแนะนำว่าต้องปล่อยนะคะอันนี้ก็คือ part ของเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่มีธุรกิจส่วนตัวเนาะ ทีนี้ part สุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ part ของคนที่กำลังตกงานหรือคนที่กำลังว่างงานอาจรวมไปถึงคนที่กำลังมองหางานใหม่ด้วยก็ได้นะเดี๋ยวมาลองฟังกันว่าในช่วงเดือน มิถุนาเนี่ยมังกรมีโอกาสในเรื่องของงานเข้ามาบ้างไหมนะคะ ต้องบอกว่า มีโอกาสสูงมากๆเลยค่ะสำหรับการได้เริ่มต้นงานใหม่ในช่วงนี้มันขึ้นไพ่ The Fool มารอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีโอกาสเพียงแต่ว่า พี่หมอเห็นว่ามันค่อนข้างให้ความรู้สึกว่างานนั้นนะคะหรือโอกาสที่จะเข้ามาหาชาวลัคนาราศีมังกรที่กำลังตกงานอยู่เนี่ย เป็นไปได้สูงมากๆว่าเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะหรือว่าเป็นสายงานที่แบบไม่คิดมาก่อนเลยว่าตัวเองจะได้อะไรเงี้ยไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเข้ามาทำงานสายนี้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้มีเกณฑ์สูงมากๆนะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรสามารถเริ่มได้จากงานเล็กๆก่อนด้วยนะในช่วงเดือนมิถุนาจะมีโอกาสเข้ามาแบบ ลองไปทำเป็นพาร์ทไทม์ก่อนไปเป็นจ็อบๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าไอการไปทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีพอเขาเห็นคุณทำแล้วเขาอยากจ้างคุณขึ้นมาจริงๆก็มีส่วนนะคะมีไม่ใช่มีส่วนหรอกคือมีโอกาสเกิดขึ้นเลยแหละในช่วงเดือนมิถุนา แล้วก็เป็นไปได้ว่าจะมี คนรู้จักค่ะคนรู้จักหรือเพื่อนฝูงเนี่ยแหละชักชวนให้มาคว้าเอาโอกาสเนี้ยทั้งสามประเด็นที่พูดไปของคนที่ตกงานเนี่ยมาพร้อมกันได้หมดด้วยนะหรือบางคนมาอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนก็เพื่อนแนะนำงานมาจริง ก็ได้งานจริงแล้วก็ไม่ต้องไปทำเป็นจ็อบก็ได้แล้วเป็นงานที่ถนัดด้วยก็ได้อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าบางส่วนแต่บางคนที่มาพร้อมกันคืออะไรคือเพื่อนหรือคนรู้จักแนะนำงานงานนึงมาแต่เขาบอกว่ามาลองทำก่อนนะสักวันนึงสักอาทิตย์นึงอ่ะเราก็ไปนะดีกว่าอยู่ว่างๆปรากฏว่า คุณมีของอ่ะ อ่ะคนที่เขาจ้างคุณเนี่ยที่เพื่อนแนะนำคุณให้เขาปรากฏเขาเห็นแล้วเขาชอบเขาก็เลยแบบงั้นมาทำเลยเห็นไหมทุกอย่างก็มาแบบในรูปแบบ เขาเรียกว่าอะไรในใน part เดียวกันได้หมดเลยด้วยเช่นกันนะคะเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีมังกรที่ตกงานก็ใจชื้นขึ้นมาได้นิดนึงนะแต่ก็ต้องบอกว่าในเมื่อโอกาสเข้ามาแล้วอ่ะคว้าไว้นะคะด้วยความที่มันเป็นโอกาสที่ใหม่มากๆก็มองว่าหลายคนจะคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะทำดีไหมนะ เราจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเชื่อในศักยภาพตัวเองนะคะแล้วก็ลองทำดูก่อนนะ อันนี้ก็คือการงานค่ะของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูไพ่การเงินกันบ้างนะคะ ดูสิว่าการเงินในเดือนมิถุนาเป็นยังไงบ้างขอดูก่อน โอ้โห พี่หมอก็เพิ่งหงายดูนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ห้าเหรียญเลยอะ เป็นไพ่ที่พี่หมอไม่ชอบเลยอะในเรื่องการเงินอะแต่อย่าเพิ่งใจเสียนะเรายังเปิดไม่ครบเลยนะคะ Temperance ค่ะการงาน Temperance ก็ขึ้นตำแหน่งนี้นะเนี่ยไพ่ใบเดียวกันนะคะ การเงินก็เป็น Temperance นะคะใบที่สอง เด็กดาบ ควีนไม้ แปดถ้วย สี่ดาบ The Star โอ้โห High Priestess โอ้โห The Moon อ๋อปิดท้ายด้วยเก้าดาบ หลายคนก็จะบอกว่าโอ้ยอย่าใส่ อย่าใส่เอฟเฟกต์เสียงตัวเองมาสิพี่หมอโอ้ยอายนู่นหนูตกใจอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเงินในเดือนมิถุนาของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นยังไงบ้างนะคะขอเริ่มจากรายรับก่อนนะ คือด้วยความที่มันเกิดไพ่ห้าเหรียญมาเป็นใบแรกเลยเนี่ยมองว่า มังกรหลายคนอะถ้าคนที่ทำงานประจำมันจะมีเป้าหมายหนึ่งในใจอยากให้เงินเดือนขึ้น อ่าหรือบางคนทำงานประจำแล้วมันจะมีฟีลแบบว่ามีโอทงโอทีนะมีค่าคงค่าคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่ามีเป้าหมายว่าอยากได้ โอ ที เท่านี้ค่าคอมเท่านี้โบนงโบนัสอะไรเงี้ยเงินพิเศษพิเศษแต่พอมันเกิดมาเป็นไพ่ห้าเหรียญใบแรกเนี่ยต้องบอกว่า มัน อ่ะบางคนก็มีโอกาสได้แหละแต่มันจะได้มาแบบล่าช้ากว่าที่คุณหวังแบบเขาบอกมาแล้วแหละว่าเราจะได้โบนัสเราจะได้ค่าคอมเราจะได้ โอ ที นะหรือเงินเดือนเราจะขึ้นนะ แต่เขาบอกมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเราก็หวังเนาะว่ามันจะมาในเดือนนี้แต่ปรากฏว่ามันยังไม่ใช่เอาง่ายๆเลยคือเดือนนี้อะไรที่คุณคาดหวัง มันก็จะยังไม่เกิดก่อนนะใช้คำนี้ก่อนนะคะแต่ใจเย็นๆนะค่อยๆฟังนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่แบบรายได้ไม่แน่นอนนะไม่ได้ไม่ได้ทำงานประจำอะเวลามันเกิดไพ่ห้าเหรียญมันก็จะมีสอง part หลักๆค่ะก็คือ มันเหมือนกับรายรับที่คุณจะหาได้ในเดือนนี้มันไม่มากพอกับรายจ่ายอันนี้คือหนึ่งประเด็นแหละแล้วก็มีโอกาสที่ลูกค้าเนี่ยจะจ่ายเงินช้า อ่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่ไม่ชอบเลยในไพ่ห้าเหรียญแต่เอาเป็นว่าเราเจอเขาอะนะเราก็เตรียมตัวรับมือนะคะไม่เป็นไรนะ ประเด็นต่อมาก็คือไพ่เขาบอกว่ารายรับในเดือนนี้นะคะในเดือนมิถุนา จากงานหลัก นะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรที่มันได้รายได้อันนี้เป็นหลักก่อนเลยอะ มันไม่ค่อยพอ นะเพราะฉะนั้นไพ่เขาบอกว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดรายรับเพิ่มเติมขึ้นมาของชาวลัคนาราศีมังกรคือคุณต้องมองหารายได้เสริม หรือการเก็บเงินการเก็บออมการประหยัดอะไรเงี้ยมันจะช่วยประคองสถานการณ์การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ได้ค่ะ ย้ำนะว่าใครที่มีงานเสริม โดยเฉพาะงานที่มีความสามารถส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ทำขนมบางคนเก่งทำขนม อ่าก็ทำไปบางคนขายของเก่งก็ขายไปนะคะบางคน ทำเปิดช่อง YouTube เล็กๆขึ้นมาทำ คอนเทนต์สนุกสนุกก็ให้ทำนะ มันต้องทำนะคะ เพราะมันยังพอมีเงินเข้ามาเพียงแต่ว่ามันจะต้องขยัน นะคะมันมันจะได้มาจากอะไรแบบนี้แหละแต่คุณต้องขยันทำขนมเหรอโอเค งั้นจากเดิมที่แบบตอนที่เราไม่ได้มีปัญหาการเงินเนาะเราก็รับขำๆนานๆรับทีแต่พอเดือนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันจะไม่พอใช้เนี่ยมังกรก็จะต้องรับให้เยอะขึ้นแค่นั้นเองค่ะทุกครั้งที่คุณไปทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เพิ่มเข้ามานะ ไพ่ The Star เนี่ยมันช่วยไว้นะในในไพ่การเงินนะมองว่า รายรับพิเศษเนี่ย ก็มีเหมือนกันนะนอกจากมาจากรายได้เสริมเนี่ยบางคนมีเกณฑ์ของการได้เงินจาก ลูกหนี้นะคะหรือบางคนมีเกณฑ์ของการได้เงินอะไรบางอย่างเข้ามาเป็นเงินที่เราแบบ เรารอเราเราใจจดจ่ออยู่กับมันเรามีความหวังกับมันอะแต่ต้องไม่ใช่ประเด็นหลักๆที่พี่หมอพูดไปแต่แรกนะแบบเงินเดือนขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้คิดว่าไม่นะคะมองไปที่แบบมีคนติดหนี้เราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนก็ได้มาในลักษณะของ อ่ะ มีคนให้ความช่วยเหลือได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าให้ความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะช่วยแบบพอดีพอดีไม่ได้ช่วยเยอะ ไม่ได้ช่วยจนเราสุขสบายนะ อันนี้บอกก่อน ขึ้นไฮพิเทสเนี่ยพี่หมอเจอแบบ อันนี้พูดก่อนนะว่า ไม่ได้เบลมใครนะคะ มันมันละเอียดอ่อน ก็เลยต้องต้องรีบพูดก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนฟังแล้วจะรู้สึกไม่สบายใจ คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ว่า อ่ะเอาง่ายๆคือมันมีเกณฑ์ของคนที่มีแบบคนแบบดูแลเลี้ยงดูแบบลับๆอ่ะ เออเป็นไปได้ไฮพิเทสเจอบ่อยมากค่ะ ก็ ก็นั่นแหละจะมีเงินเข้ามาในลักษณะนั้นแต่การอ่านเนี่ยไม่ได้บอกว่าสนับสนุนให้ใครไปทำอะไรแบบนั้นนะคะแต่ก็จะพูดว่าไม่ได้เบลมมันแล้วแต่ชีวิตใครชีวิตมันพี่หมออ่านไปตามไพ่เนาะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะก็เอาเป็นว่ายังมีแหละมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้เงินเราใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนได้เงินมาในช่วงเดือนเนี้ย บอกใครไม่ได้เพราะว่ามันได้มาเราต้องการจะเก็บอะบอกไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนยืมนี่ยังไม่ได้อ่านรายจ่ายนะ ยังไม่ได้อ่านรายจ่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลัวไงกลัวคนรู้ว่ามีเงินปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมายืมเงินเลยเดี๋ยวมาขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นงั้นไม่บอกใครก็จะเป็นความลับที่เหมือนกับว่าเราลับของเราเองเนี่ยได้ด้วยเช่นกันนะคะเอาเป็นว่าเดือนนี้ก็จะมี รายรับเข้ามาแล้วก็เกิดสถานการณ์ในลักษณะประมาณนี้ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูรายจ่ายค่ะรายจ่ายของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนาอันนี้แหละสำคัญมันจะทำให้เราเนี่ยประคองการเงินของเราได้ถ้าเราเอาไปแบบใช้ให้เกิดประโยชน์หลังจากที่ฟังไปแล้วนะคะ อันดับแรกค่ะรายจ่ายที่เกิดขึ้นจาก มันเป็นรายจ่ายที่เหมือนกับมังกรไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนเลยอ่ะพูดง่ายๆนะรายจ่ายที่มันนอกแผนอ่ะนอกแผนนอกแผนที่เราวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมบ้านนะมีเกณฑ์นะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เข้ามาแบบกระทันหันน่ะ ก็มีเกณฑ์นะคะ แล้วก็ รายจ่ายเกินตัวก็มีค่ะ มีนะหนี้สินแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายเก่าอะที่ค้างจ่ายอะพวกหนี้สินหนี้บัตรเครดิตหนี้เก่าอะไรเงี้ยเดือนนี้ มันเครียดอะรู้สึกว่าเราต้องแบบจัดการมันแล้วอะไรเงี้ยมันทบต้นทบดอกแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะ อยู่ในช่วงของการจัดการปัญหาเก่าด้วยเช่นกันนะรายจ่ายเก่าๆนะคะ แน่นอนค่ะ เกณฑ์ของการถูกหยิบยืม นะเห็นไหม เมื่อกี้เราอ่านรายรับบางบางครั้งได้เงินมาต้องต้องแบบแอบไว้อะบอกใครไม่ได้อะ เพราะว่าพอคนรู้ว่าเรามีตังเนี่ยยืมเงินเนี่ยขึ้นจริงๆนะคะก็คือมีเกณฑ์ของการถูกหยิบยืมแล้วก็เดือนนี้หลายคนเลยอะ เอาเป็นว่าเดือนนี้ชาวมังกรแล้วกันนะใช้คำนี้ดีกว่าชาวมังกรเนี่ยต้องระวังประเด็นที่ว่ามีของสำคัญของมีค่าบางอย่างเนี่ยมันสูญหายด้วยนะมังกรจะต้องหาเงินเนี่ยมาใช้เพื่อเอาของสิ่งนี้กลับมา อ่ะถ้าคิดไม่ออกก็ของสำคัญสมัยนี้มันมีไม่กี่อย่างโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์บัตรบัตรไม่บัตรไม่ใช่เนาะบัตรเราแจ้งอายัดได้เอาเป็นว่าโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์อะไรเงี้ยค่ะของสำคัญของมีมูลค่าเนาะไปลืมทิ้งไว้ ทองคงทองคำเนี่ยได้หมดนะคะแล้วมันเป็นของที่เราแบบ อ่ะถ้าบางคนมีเงินก็ซื้อกลับมาก็เสียเงินไปซื้อกลับมาอีกถ้าบางคนไม่มีเนี่ยเห็นไหม มันเครียดนะคะเพราะฉะนั้น ไปไหนมาไหนมีสติรอบคอบนะคะ ดูระมัดระวังนะกระโปรงกระเป๋าของตัวเองให้ดีนะคะอันนี้ก็ขึ้นนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องโชคลาภค่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนรายจ่ายขออีกเรื่องนึงนะคะไพ่เขาแนะนำอันนี้สำคัญนะเขาแนะนำว่าในเดือนนี้นอกจากเราควรที่จะอย่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช้จ่ายเกินตัวแล้วเนี่ย อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือ การลงทุนยังไม่เหมาะมากๆนะไม่ใช่ว่าเหมาะนะยังไม่เหมาะมากๆกับการที่จะลงทุน โดยเฉพาะแบบก้อนใหญ่ๆอะค่ะนะมันจะยิ่งทำให้การเงินของเราเนี่ยตึงขึ้นมานะคะในเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นใครมีความคิดอยากลงทุนอะไรในช่วงเดือนนี้ก็เบรกไปก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูโชคลาภก็ไม่อยากจะอ่านเท่าไหร่เลยแต่ก็ต้องอ่านเนาะ คือโชคลาภเดือนนี้ไม่โดดเด่นเลย นะคะไม่โดดเด่นเอาซะเลยแหละ แต่ถ้าใครเป็นสายเสี่ยงโชคแล้วพยายามจะสื่อสารกับพี่หมออยู่บอกว่าเฮ้ยแต่พี่หมอพูดเองนะว่ามันอยู่ที่พื้นดวงนะเรื่องโชคลาภซึ่งดวงหนูนี่เจ๋งมากเลยอะอะไรแย่ๆไปแต่หนูถูกหวยทุกงวดก็จะบอกว่าเดือนนี้ใครจะเสี่ยงในลักษณะนั้นก็เลขทะเบียนรถแล้วกันนะคะเลขทะเบียนรถหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยจะมีเลขที่น่าสนใจมาบอกอันนี้สำหรับคนที่มีโชคด้านนี้แล้วกันนะแต่เอาจริงๆอ่ะถ้ามองกันจากหน้าไพ่นี้ไม่ค่อยเด่นไม่เด่นเลยแหละนะคะไม่แนะนำเลยดีกว่า เขาเน้นให้เราพึ่งพาตัวเองเน้นให้เราเก็บสตางค์เดือนนี้นะคะ ถ้าอยากจะได้ลาภจริงๆอ่ะมองว่ามันน่าจะเข้ามาในลักษณะของการได้เป็นของคงของขวัญมากกว่านะคะ หรือบางคนก็ พยายามมองหาลาภปากก็ไม่ขึ้นนะเดือนเนี้ยอืม ไม่เป็นไร เนาะไม่เป็นไรแค่เดือนเดียวเองเดือนหน้าเราอาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้ <laughs> นะคะ เอาล่ะ การเงิน มันมีเรื่องดีๆอยู่เรื่องนึงนะ แต่ว่า มองว่ามันอยู่ในช่วงจังหวะของการ ทบทวนการวางแผนการคิดนะคะ ยังไม่ยังไม่ใช่เรื่องที่ควรทำขนาดนั้นเอาง่ายๆเลยมันขึ้นเรื่องหนี้สิน นะและมันขึ้นเรื่องของเอ่อ การใช้เงินก้อนเอามารวมกันปุ๊บก็เลยเห็นว่าหลายคนเลยค่ะเดือนนี้ใครที่มีภาระค่าใช้จ่ายหนักๆหนี้บงหนี้บัตรหนี้สินเก่าๆอยากปิดอยากจบ มันเป็นความคิดที่ดีมากเลยแหละการหมดหนี้อ่ะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์เดือนนี้เนี่ยไพ่เขาแอบเตือนเนาะ ว่าลองลองเก็บกันเอาไว้ก่อนกันเอาไว้ก่อนแต่ว่า อย่าเพิ่งใช้กับมันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออรอเดือนหน้าได้ไหม รอไปอีกสักพักนึงก็ก็ใช้ของเดือนนี้ไปก่อนหมายถึงว่าใช้หนี้ของเดือนนี้ไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าปิดทั้งก้อนอ่ะคุณจะหนัก เห็นไหมเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าวางแผนแล้วกันนะวางแผนให้ดีแต่ก็มีค่ะขึ้นเลยเนี่ยหลายคนมีเกณฑ์ที่จะทำแบบนั้นไพ่เขาเลยเหมือนมาเตือนไว้ก่อนคิดดีแล้วนะ อ่าพอใช้ไปเนี่ยเงินเรามันยังเข้าไม่ stable เนาะรายรับเนี่ย รายรับมันยังแบบ ไม่โอเคแล้วรายจ่ายมันไม่ได้มีแค่เรื่องหนี้รายจ่ายมันมีเรื่องอื่นอีกค่านู่นค่านี่ค่านั่นในแต่ละเดือนคิดดีแล้วใช่ไหมถ้าคิดดีแล้วโอเคแต่ถ้าแต่ถ้าคิดดีแล้วเหมือนกันแหละแล้วเออก็จริงนะถ้าเราเอาเงินก้อนนี้มาปิดหนี้เราก็ไม่มีเงินเก็บเลย แล้วเงินที่เข้ามาก็ยังไม่ไม่นิ่งอย่างเงี้ยก็ ใช่ไหมคะตามนั้นนะอาจจะต้องคิดแล้วก็วางแผนให้ดีนิดนึงนะคะ เอาล่ะทีนี้มาสรุปสั้นๆปิดท้ายค่ะสำหรับเดือนมิถุนายนของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะถือว่า เดือนนี้ก็อยู่ในจังหวะของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นและการประคับประคองไปก่อน งานเนี่ยมันมีแหละโอกาสใหม่ๆเข้ามาแต่ว่ามังกรก็ต้องเลือกให้ดีส่วนการเงินยังอยู่ในจุดที่ต้องวางแผนและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีมากๆให้รัดกุม โชคลาภไม่โดดเด่นความขยันต่างหากล่ะเออรู้สึกว่าต้องพูดคำนี้เลยแหละโชคลาภเนี่ยไม่โดดเด่นนะคะความขยันต่างหากที่เด่นกว่า ใช้ทักษะของตัวเองดีๆเนี่ยมันยังจะสร้างรายได้ให้คุณได้มากกว่าโชคลาภการเสี่ยงโชคนะคะ เอาละค่ะนี่ก็คือดวงการงานดวงการเงินนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ อืมพี่หมอก็เป็นคนราศีมังกรนะลัคนาพิจิกก็แอบเหนื่อยถ้าเราฟังอย่างเงี้ยมันเหนื่อยแต่ก็นั่นแหละค่ะพอพอเราคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันพลังงานรวมอ่าเราก็จะสบายใจขึ้นมาเปลาะนึงนะคะเหมือนที่พี่หมอชอบสอนเทคนิคนี้เสมอเนาะเอาเป็นว่า อย่าไปเครียดมากค่ะนี่คือเป็นพลังงานรวมอันไหนฟังแล้วเรารู้สึกมันใกล้เคียงชีวิตเราเฮ้ยแต่หนูมีหนี้สินจริงๆนะ เราก็เอาไปปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ใครยังไม่ได้ฟังภาพรวมชีวิตครึ่งปีหลัง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยคลิปออกแล้วนะคะแล้วก็สั้นมากๆเลยอะไปฟังคั่นเวลาได้นะระหว่างรอคลิปสุขภาพกับความรักออกนะคะ อ่าความรักกับสุขภาพที่จะมานะประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ต่อจากนี้แหละต่อจากที่คลิปนี้ลงนะคะก็ฝากชาวมังกรทุกคนติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมค่ะขอขอบพระคุณนะคะทุกการกดไลค์การกดแชร์การกดติดตามของชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะลูกเพจลูกดวงทุกคนขอบพระคุณมากๆนะคะรวมถึงทุกๆคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณคนที่กด Super Thanks เข้ามาให้ด้วยนะคะดีใจ เบาๆ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากคลิปนี้นะมีอะไรที่มันผิดพลาดประการใดตรงไหนไปนะคะ พี่หมอต้องขออภัยชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านล่วงหน้าค่ะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ